สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องเล่าเหมือนเดิม เกี่ยวกับผีผีสางๆ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับผีตีนกลับนะครับ ชื่อเรื่อง อาถรรพ์โค้งตีนกลับ จะมาเล่าถึงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณเอ็ม หนุ่มเซลแมนที่ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดเป็นประจำ และมักจะใช้เส้นทางลัดที่เป็นถนนสายเก่าตัดผ่านป่า คืนนั้นคุณเอ็มขับรถเก๋งคันเดียวออกจากตัวเมืองตั้งแต่ฟ้ามืดเพื่อทำเวลากลับบ้าน เมื่อมาถึงช่วงถนนที่เรียกกันว่า โค้งศาลตายาย ซึ่งเป็นโค้งหักศอกที่อันตรายและแทบไม่มีแสงไฟเลย ในจังหวะที่คุณเอ็มชะลอรถเข้าโค้ง เขาก็เห็นภาพหนึ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ที่ข้างทางมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ในชุดสีขาวเก่าๆ ยืนหันหลังให้รถ แต่สิ่งที่ผิดปกติและผิดธรรมชาติจนน่าขนลุก คือ ส้นเท้าของเธอมันชี้ไปด้านหน้า ขณะที่ปลายเท้าชี้ไปด้านหลัง ใช่แล้ว เท้าของเธอหันกลับด้าน คุณเอ็มทำเป็นมองไม่เห็น และรีบขับผ่านไปให้เร็วที่สุด พยายามปลอบใจตัวเองว่า ตาฝาด แต่ทันใดนั้นเอง เสียงที่ตามมา แคลกแคลกแคลก คุณเอ็มได้ยินเสียงฝีเท้าที่ผิดปกติ เสียงเหมือนคนกำลังวิ่ง แต่เป็นเสียงของส้นเท้าที่กระแทกกับพื้นถนนในจังหวะที่เร็วและถี่ขึ้นเรื่อยๆ เขามองกระจกหลังและแทบช็อก ร่างนั้นกำลังวิ่งตามรถเขามา ผีตีนกลับวิ่งด้วยท่าทางที่น่าสยดสยอง ลำตัวดูเกร็งและบิดเบี้ยวเพื่อรักษาการทรงตัวจากการที่เท้าหันกลับด้าน แต่ความเร็วในการวิ่งนั้นเหนือมนุษย์ คุณเอ็มเหยียบคันเร่งเต็มแรง จนรถพุ่งทะยานไปข้างหน้า แต่สายตาที่มองกระจกหลัง ก็ยังคงเห็นเงาทะมึนที่ร่นระยะเข้ามาเรื่อยๆ การจ้องมองจากความมืด ความเร็วเริ่มไม่ช่วยอะไร เพราะผีตนนั้นยังคงตามติด จนกระทั่งเข้าใกล้มากพอที่เขาจะเห็นรายละเอียดบางอย่าง มันไม่ใช่แค่เท้าที่กลับด้าน แต่เป็นใบหน้าซีดเผือดที่บิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้น ดวงตาของผีตีนกลับเบิกกว้างและว่างเปล่า มันจ้องมองตรงมาที่กระจกหลัง ราวกับจะเจาะทะลุเข้ามาในรถ คุณเอ็มหลับตาปี สวดมนต์ในใจ และเร่งเครื่องจนสุด ไมล์วัดความเร็วพุ่งสูงจนน่ากลัว แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าผีตนนั้นอยู่ใกล้มาก ใกล้กว่าที่ควรจะเป็น สัมผัสที่เย็นเยียบ ทันใดนั้นเสียงวิ่งก็หายไป คุณเอ็มถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ความโล่งใจนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน แกลก มีเสียงดันขึ้นที่ประตูรถ ด้านหลังเบาะคนขับ ตามมาด้วยแรงกระชากที่ประตูเบาๆคุณเอ็มมองกระจกข้างช้าๆและเห็นว่านิ้วมือที่ยาวเรียว และซีดขาวของผีตนนั้นกำลังจับอยู่ที่ขอบกระจกเธอตามทันและกำลังเกาะอยู่ด้านนอกรถ ปังปังปัง ผีตีนกลับเริ่มทุบกระจกหลังเบาะคนขับด้วยความรุนแรง ใบหน้าของเธอถูกแนบกับกระจกจนบี้เสียรูป ดวงตา น่ากลัวเบิกโตจ้องตรงมาที่ศีรษะ ของคุณเอ็ม เสียงทุบนั้นดังลั่นเหมือนเหล็กกระทบกันและความเย็นเยือก ก็แผ่ซ่านเข้ามาในห้องโดยสาร คุณเอ็มกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจสุดขีด หักพวงมาลัยรถส่ายไป อย่างบ้าคลั่งส่ายไปส่ายมา หวังจะให้ร่างนั้นหลุดออกไปในที่สุดเมื่อรถเข้าสู่ช่วงที่แสงไฟจากเสาไฟฟ้าเริ่มปรากฏขึ้นทีๆร่างของผีตีนกลับก็ค่อยๆจมหายไปกับความมืดปล่อยให้คุณเอ็มขับรถที่เต็มไปด้วยร่องรอยของฝุ่นและรอยมืออันน่าสยดสยองไปตามทางและไม่กล้าที่จะมองกระจกหลังอีกเลยมาฟังคติสอนใจที่ซ่อนอยู่ ผีตีนกลับไม่เพียงแต่สอนให้เราไม่ประมาทในการขับรถยามค่ำคืนเพราะความกลัวจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย แต่ยังสอนในเรื่องของการควบคุมสติและอารมณ์ ความกลัวนั้นเกิดขึ้นอย่างรุนแรง คือ ปีศาจที่แท้จริงของเราหากสติแตกเพียงเสี้ยววินาที เราอาจจะเป็นฝ่ายทำร้ายตัวเองและผู้อื่นก่อนที่ผีจะทำร้าย หรือทำอะไรเราได้การเผชิญหน้ากับผีตีนกลับจึงเป็นบททดสอบว่าเราจะสามารถตั้งมั่นและพาตัวเองให้รอดพ้นจากสถานการณ์วิกฤตได้ด้วยสติและปัญญาหรือไม่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องโค้งตีนกลับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมผู้เล่าช่อง ลุงนัดหัดเล่าด้วยนะครับสวัสดีครับ